ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
เปิดเงื่อนไขทายาทขอรับเงินบำเหน็จม สามสิบสาม หรือม สามสิบเก้า มีคุณผู้ชมให้ไปตามข่าวมา คือเขาก็มีการให้เงินนะครับบำเหน็จสำหรับทายาท แต่ว่าเป็นกรณีที่ว่าพี่น้องประกันสังคมที่อยู่ในมาตราต่างๆเสียชีวิตเท่านั้นนะครับ ซึ่งเงินนี้เนี่ยเป็นเงินสิทธิประโยชน์ในกรณีเสียชีวิตเนาะสำหรับมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า เนี่ยนะครับที่จะได้รับสิทธินี้กับทายาทเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน ภายในระยะเวลาหกเดือนก่อนที่จะถึง แก่ความตายหรือว่าก่อนที่จะเสียชีวิตนั่นเองนะครับ ซึ่งการจ่ายค่าทำศพจะได้รับเงิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็จะมีเงินสงเคราะห์กรณีตายให้แก่ทายาทนะครับ อย่างเช่นจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบหก เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน จะได้รับในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างคูณสี่ แต่ถ้าหากว่าจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไปได้รับอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างคูณสิบสองนั่นเองนะครับ รวมถึงอาจจะได้เงินบำเหน็จชราภาพด้วย อันนี้คือมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า สำหรับม สี่สิบ เขาก็มีนะครับค่าสิทธิประโยชน์สำหรับกรณีตายนะครับ ก็คือจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือนใน สิบสอง เดือน ก่อนเดือนที่จะถึงแก่ความตาย กรณีตายจากอุบัติเหตุจ่ายเงินสมทบ หนึ่งในหก เดือนนั่นเองครับ ซึ่งการจ่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ มี สาม ทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งนะครับ ได้รับค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาท ทางเลือกที่สอง ได้ค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาท และทางเลือกที่สาม ได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทนั่นเองครับ นี่คือกรณีที่จะให้ญาตินะครับรับเงินบำเหน็จในกรณีเสียชีวิตเท่านั้น ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถโทรไปสอบถามได้ที่สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก และใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้ อยากให้สตางค์ตามข่าวอะไรเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ ดูข่าวสวัสดิการ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ